ปรากฏการณ์แห่งความสุข ความสนุกสนาน ความประทับใจ
คิดถึงใจจะขาดแล้วเอ่ย
เพียงเห็นกันได้ชื่นเชยนิจาโออกเอ๋ยไม่เคยสัมผัสกันเสียงเพลงรักเรา ยังร้องเรา
จากความสำเร็จ เจ็ด เรื่องในรอบ สิบ ปีของสุนทราภรณ์ The Musical พบกันครั้งใหม่กับรูปแบบแตกต่างที่ยังคงมอบความสุข ความสนุกสนานและความประทับใจ ใน The Show สุนทราภรณ์ Songs of Memory สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงละคร เอ็ม Theater ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์